สวัสดีคนวันศุกร์ค่ะ 1 ถึง 16 มิถุนายนนี้ดวงของคนวันศุกร์จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปสั้นๆในช่วง 15 วันต่อจากนี้ดวงของคุณจะดีหรือไม่ เป็นกำลังใจให้กันเสมอกดติดตามให้กันด้วย กดแชร์ให้กันด้วย เริ่มต้นกันด้วยเรื่องเงินก่อนเลยจ้า วาจาเป็นทรัพย์ คนวันศุกร์2สัปดาห์นี้มีเรื่องของการพูดคุย มีเรื่องของการเจรจา ได้เงิน ได้งาน ได้ผลประโยชน์จากการเจรจา มีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ใครคุยเรื่องที่ดิน ใครคุยเรื่องบ้าน มีโอกาสเจรจาประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของคอมมิชชั่น แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ มันมี5ไม้เท้าขึ้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือส่วนแบ่งไม่ลงตัว ผลประโยชน์ไม่ลงตัว จริงๆเรื่องเงินของคนวันศุกร์มองว่า 2 สัปดาห์นี้ มีโอกาสรับทรัพย์ มีโอกาสจับเงินก้อน มีโอกาสได้เงินเข้ามาแบบอู้ฟู่แบบใช้เงินได้สุขสบายอะ แต่รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าได้เงินมาแล้วต้องจ่ายไปก็ยังดีกว่าไม่มีเงินใช้ ไม่มีเงินจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยแฮปปี้ แล้วสิ่งที่จะทำให้คุณได้เงินคือคำพูดและการเจรจา เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่9เหรียญน่ะ มันคือคำพูด มันคือการเจรจา ได้เงิน งานพิธีกร งานที่เกี่ยวกับคำพูด งานที่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำชาวบ้านน่ะดี หรืองานที่เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน งานที่เกี่ยวกับการขายใช้ปากให้เป็นประโยชน์นะ แต่อย่าลืมทำอะไรร่วมกับใคร ถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกัน มีส่วนแบ่งร่วมกัน ระมัดระวังให้ดีในเรื่องของผลประโยชน์และค่าตอบแทนที่มันอาจจะแบ่งไม่ลงตัว หรือบางคนนัดแบ่งสมบัติแบ่งมรดกกันน่ะ คุยกันดีๆ สัญลักษณ์ของ5ไม้เท้าสิ่งที่ต้องเตือนคือทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันไม่เข้าใจ บางรายมีความขัดแย้ง บางรายมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีพูดแล้วไม่เข้าใจกันน่ะ ก็ไม่ให้ความร่วมมือกัน ทะเลาะกัน เถียงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง ช่วงนี้หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน สำหรับคนวันศุกร์ที่คาดหวังในเรื่องของความก้าวหน้า เหนื่อยหน่อย ช้าหน่อย แต่ได้ชื่นชมความสำเร็จ สัญลักษณ์ของ6ไม้เท้าเป็นคนที่ได้รับการยอมรับ อาจจะได้รับการโปรโมท ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง แต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณมันไม่ง่าย เพราะมันมี5ไม้เท้า แสดงว่าบางคนก็ไม่เห็นด้วย หรือบางทีมันจะมีมารผจญ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่สู้ คุณไม่ต้องกลัวอะไรใดๆเลย เหนื่อยหน่อย ช้าหน่อย มีอุปสรรคขัดขวางบ้าง แต่ประสบความสำเร็จ ช่วง2สัปดาห์นี้ คนวันศุกร์คิดไว้เลยนะ มารไม่มี บารมีไม่เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะพิชิตมารได้ยังไง คุณจะชนะมารได้ยังไง 1 ใช้ปากให้เป็นประโยชน์ 2 ใช้ความอดทน 3 คุณต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่คุณเป็นตำแหน่งที่คุณได้รับ คุณเหมาะสมกับตำแหน่งนั้นจริงๆ ยังไงยังยืนยันว่าได้ชื่นชมความสำเร็จแน่นอนสำหรับเรื่องของความรัก คนโสดวันศุกร์เนี่ยอาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียว ฉันมีเงินทองกองเท่าภูเขา ฉันไม่รักใครก็ได้ ฉันอยู่ตัวคนเดียวก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณเองก็ยังย้อนแย้ง ลึกๆอยู่คนเดียวก็เหงา แต่บางทีถ้ามีคนเข้ามาแล้วทำให้เราต้องรู้สึกปวดหัวปวดประสาทอ่ะ อยู่คนเดียวดีกว่า โดยเฉพาะคนที่ทัศนคติไม่ตรงกับคุณ คุณจะไม่เสียเวลาพูดเวลาคุยทันที คนที่จะเอาชนะใจคนวันศุกร์ได้ คนวันศุกร์จะบอกว่าหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ฉันจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คุณ ถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองได้คุณเอาใจฉันไป อันเนี้ยเลิศ สำหรับคนมีคู่อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันบ้าง บางทีพูดไม่ค่อยเข้าใจกันหรอก แฟนพูดไม่รู้เรื่อง หรือตัวคุณนั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง แล้วช่วงนี้เนี่ยมันมีอุปสรรคในเรื่องของการงาน ต้องไปจัดการ ต้องไปสะสาง อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลง ก็จะงองแงงงุ้งงิ้งกันบ้าง แต่มองว่าไม่เป็นปัญหา เพราะสัญลักษณ์มันเป็นแค่ไพ่ห้าไม้เท้า มันอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน สื่อสารไม่เข้าใจตรงกันเท่านั้น นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา เดือนเนี้ย ครึ่งเดือนแรกระมัดระวังคำพูด ดาวพุธดาวสื่อสาร บางทีมันอยู่ในภพเรือนที่มันไม่ดีอ่ะ พูดอะไรต้องเคลียร์ พูดอะไรต้องชัดเจน ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้านายเข้าใจผิด ลูกน้องเข้าใจผิด เดี๋ยวแฟนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่เรื่องผลประโยชน์อย่างเงี้ย คุยกันไม่ลงตัว คุยกันไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็เข้าใจผิดอีก สุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังคนที่ออกกำลังกายอ่ะหนักๆนะ มันจะปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่จะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อจะเกี่ยวกับเส้นเอ็นหรือบางคนมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับออฟฟิศซินโดรมต้องระมัดระวัง ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงไว้เลย รับทรัพย์จับเงินก้อน ขอพรพระแม่ลักษมี ได้ทั้งเรื่องความรักได้ทั้งเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ปล่อยนกปล่อยกบปล่อยปลาปล่อยหอยขมหน่อยก็ได้ ใครไม่สบายใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook Somma Taro เริ่มต้น1คำถาม 39 บาทค่ะ